คือเวลาทำงานเนี่ยคุณรงค์ก็เหมือนกับศิลปินคนอื่นๆที่จะต้องเอ่อสร้างงานจากแรงบันดาลใจ เรียกว่าจะต้องมีอารมณ์ก่อนถึงจะเขียนได้ เพราะฉะนั้นงานการ์ตูนของคุณรงค์เนี่ยไม่ได้ใช้เวลามากแต่ใช้เวลาในการคิดเนี่ยมากนะคะ แล้วก็คุณรงค์เป็นคนที่ไม่ จุกจิกในเรื่องวัสดุที่ใช้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนแสวงหา วัสดุใหม่ๆมาลองใช้ลองผสมสีอยู่เสมอนะคะ ก็ งานการ์ตูนที่คุณรงค์เขียนเนี่ย ตั้งแต่เห็นมาน้อยครั้งมากที่คุณรงค์จะร่างภาพ จะเขียนสดเลยนะคะด้วยปากกาโรตาริ่งเป็นส่วนมากส่วนอื่นๆที่การลงสีอะไรอย่างนี้ก็จะมีการใช้พู่กันแล้วก็มีการใช้สีหลากหลายลักษณะในการเขียนภาพในลักษณะนั้นเนี่ยคุณรงค์เคย บอกกับลูกน้องว่า มีการที่คนเราเป็นจิตรกรเนี่ยมันเป็นการสื่อสื่อระหว่างจิตของผู้เขียนภาพไปที่มือนะคะส่วนมือเนี่ยไม่ได้มีการฝึกฝนอยู่แล้วนะคะยิ่งเขียนภาพมากๆคนเขียนก็จะมีความชำนาญในการลากเส้นในการวาดภาพขึ้นมาแต่ว่าส่วนที่สำคัญกว่านั้นก็คือในเรื่องความคิดของผู้ที่วาดภาพคุณรงค์ถึงได้บอกว่ามันเป็นการสื่อจิตของผู้วาดเนี่ยไปยังมือที่วาดภาพเป็นจิตรกรนะคะก็คุณรงค์ก็ได้ทำลักษณะนั้นให้เห็นก็คือเวลาที่เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็คิดได้คิดว่าจะนำเสนออย่างไรเนี่ยจะเขียนสดแล้วเขียนเร็วมากแล้วก็แม่นยำความที่ฝึกฝนมากไม่เคยมีวันไหนที่คุณรงค์ไม่ได้เขียนภาพนะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยอะไรที่ใกล้มือคุณรงค์ก็จะจะใช้นะคะกระดาษบางทีก็เป็นกระดาษพิมพ์ดีดกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะคะ แต่คุณรงค์ก็บอกว่าวัสดุที่มันต่างกันแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษร้อยปอนด์ กระดาษที่ทั่วๆไปเนี่ยแต่ละลักษณะเนี่ยก็จะให้ผลงานที่แตกต่างกันเช่นการซึมของเส้นเวลาที่ลากเส้นอย่างนี้ก็เห็นจากในผลงานของคุณรงค์อยู่ตลอดนะคะนะคะเราจะไม่จุกจิกในเรื่องการเลือก วัสดุอะไรมากแต่สิ่งที่คุณรงค์เน้นก็คือในเรื่องความคิดที่สื่อไปยังผลงานที่วาดภาพค่ะ